มันมีรายงานว่าทางประธานาธิบดีทรัมป์เขาอยากเป็นตัวกลางในการที่จะลงนามยุติเรื่องของสันติภาพของเรากับกัมพูชา
คนที่พยายามจะมาเป็นตัวกลางเนี่ยก็ต้องถือว่าเขามีเจตนารมณ์ที่ดีแต่ว่าคู่สัญญาของเราก็ต้องปฏิบัติตาม ความต้องการของเราเพราะเราเป็นผู้ฝ่ายที่ถูกรุกรานเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ แล้วเราก็ได้พูดออกไปชัดเจนแล้วว่าถ้าจะคุยกับเรา หรือว่าถ้าจะ ให้มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น คุณต้องทำของเบสิกสี่อย่างก่อน คนกลางนู่นอยู่คนละทวีปนะครับแต่ถ้าเขามาแล้ว สามารถที่จะโน้มน้าวให้ ฝ่ายกัมพูชาได้ปฏิบัติตาม สิ่งเหล่านี้ได้ถ้าอย่างนี้เราก็ถึงจะเริ่มมาเจรจากันต่อไป
แสดงว่ารัฐบาลยินดีถ้าเกิดสหรัฐเขาจะมามาเป็นตัวกลาง
ยินดียังไงอ่ะผมตอบไปตั้งนานแล้วคุณ ผมไม่ได้ตอบอย่างที่คุณถามเลยนะครับเรามีข้อเรามีเงื่อนไขอยู่แล้วไงที่ผมบอกสี่ข้อน่ะนะครับ
ถ้าแต่มันมีข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้กัมพูชาเขาก็อยากจะยกรางวัลโนเบลให้กับประธานาธิบดีสหรัฐมันจะแบบไปเอื้อผลประโยชน์อะไรกันไหมตอนนี้ตอนที่เขามาขอ
ผม แคร์เฉพาะ ประโยชน์ของประเทศไทยแล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็อธิปไตยของชาติแล้วเรื่องอื่นใครจะ ได้รางวัลก็ยินดีปรีดาไปด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่เกี่ยวข้องว่าประเทศไทยจะต้องทำอย่างนี้เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นไม่มีแน่นอน